สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี อีกครั้งนะคะเพื่อนจ๋าวันนี้พี่ใจก็จะสรุป ของห้าลาวนะคะมาช้านิดนึงนะคะมีธุระติดธุระไม่ว่างเลยนะคะมาช้าแต่มาชัวร์นะคะเพื่อนจ๋าโอเคเรามาสรุปกันเลยนะคะของวันที่สองนะคะก่อนไปสรุปเราต้องคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะพี่น้องจ๋า โอเคเรามาสรุปกันเลยนะคะเพื่อนๆไปอย่างไว ลาวสตาร์นะคะผลออกแปดสามสามเจ็ดสองนะคะเพื่อนๆจ๋าเจ็ดสองก็มาในเอ่อ เจ็ดนะคะเจ็ดเนี่ยเอ่อเด่นเจ็ดชุดรวมนะคะ สามสามนะคะเพื่อนๆจ๋าสามสาม อ่ามาใน เลขเอ่ออะไรนะ เลขพี่น้องอ่ะเห็นไหมพี่ใจพูดประจำนะคะ ว่าถ้าใคร เอาเอาตัวพี่น้องไปด้วยก็จะได้เนาะ อันนี้เข้าในชุดรวมกันเลยนะคะวันนี้เพื่อนๆจ๋า อ่าเราไปรอบลาวสามัคคีค่ะลาวสามัคคีผลที่ออกหนึ่งห้าสี่เก้าหนึ่งนะคะ รอบนี้ก็มาในอ่า เด่นพี่น้องอีกแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า ห้าสี่สี่ห้านะพี่ใจก็ไปอยู่ที่ตารางเนาะหนึ่งสี่ห้า หนึ่งห้าสี่ค่ะเพื่อนจ๋าหนึ่งห้าสี่อ่าสามตัวตารางอันนี้ เข้าที่ตารางตารางก็ตัวสำคัญนะพี่ใจพูดนะคะเพื่อนจ๋า แล้วก็อ่า มาที่เก้าหนึ่งนะคะข้างล่างก็ได้วิ่งรูดเก้าเนาะ วิ่งรูดเก้าก็เข้าตัว อ่าเลขพี่น้องแล้วก็ตัวนี้พี่ใจบอกว่าถ้าเกิดพี่ใจจะไม่เขียนวางพี่ใจจะละละไปเนาะเนี่ยก็จะได้ตัวนี้นะคะเพื่อนๆบอกว่าถ้าเอาชุดเอาอันนึงใดอันนึงไปก็เอาอันนึงนะคะก็อยู่ในตารางด้วยนะคะเก้าหนึ่งเนาะเข้าวิ่งรูดนะคะ อ่าเข้าวิ่งรูดบวกตารางนะคะ วิ่งบวกตารางเนาะที่พี่ใจเขียนมาอย่างนี้เนาะ สำหรับลาว วี ไอ พี ค่ะว่าจะลาว วี ไอ พี ผลที่ออกเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะ อันนี้ห้าเจ็ดเจ็ดห้ามาตัวกลับนะเพื่อนๆมาตัวกลับนะคะแล้วก็ หนึ่งเจ็ดอีกนะคะก็เข้าตัวกลับอีกเหมือนกันรอบนี้สองเด้งค่ะพี่น้องจ๋า นะคะเจ็ดวิ่งลูดเข้าสองเด้งนะคะ ก็เข้าในชุดรวมด้วยแล้วก็เข้าตัวเด่นรูดด้วยนะคะถ้าใครจับ ถ้าเกิดใครจับชุดก็ก็สุดยอดเลยนะคะก็จะได้เยอะกว่ารูดเนาะ สำหรับสามัคคี วี ไอ พี ค่ะเพื่อนจ๋าผลออกแปดเก้าสี่แปดแปดนะคะ เก้าสี่สี่เก้านะคะเพื่อนๆก็จะมาอยู่ในตัว เก้าสี่นะคะเพื่อนๆโอเคเนาะพี่ใจไม่ได้เขียนลงให้ก็ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆจ๋า เก้าสี่ก็อยู่ที่ตารางแล้วกันนะตารางมันมี เก้าสี่นะคะ อ่า อันนี้นะคะก็เข้าเด่นสี่ด้วยนะคะ เข้าเด่นสี่วิ่งรูด ถ้าเกิดใครรูดพี่ใจบอกแล้วว่าพี่ใจนะเน้นรูดตัวของพี่ใจเอง พี่ใจก็จะไม่จับคู่ค่ะ พี่ใจใช้รูดนะคะ นะคะเพื่อนๆแปดแปดมาไหมแปดแปดมา แล้วก็มาตัวเลขพี่น้องด้วยนะคะแปดแปดเบิ้ลพี่ใจก็ลงให้ นะคะ อ่าโอเค แล้วก็ไปต่อ Star วี ไอ พี กันเลย Star วี ไอ พี ผลออกห้าห้าเจ็ดค่ะ ก็เข้าที่เจ็ดห้าอีกนะคะ อันนี้สองรอบ อันนี้สองรอบเลยนะห้าเจ็ดนะคะเพื่อนๆรอบ วี ไอ พี กับรอบ อันนี้อ่า Star วี ไอ พี นะเข้าใน แต่ว่าวิ่งรูดพี่จะไม่มีนะวันนี้เก้าศูนย์ค่ะเพื่อนเก้าศูนย์ชุดนี้นะ อ่านี่อยู่ในตัวนี้นะคะ อยู่ที่นี่แล้วก็เก้าศูนย์ในตารางนะคะเพื่อนๆ ก็จะเข้าในชุดเลขพี่น้องเนาะในค่ะเออแล้วก็ตารางนะคะ ตารางบวกอ่าเลขพี่น้องเนาะ พี่จะจะเรียกว่าเลขพี่น้องนะคะ โอเคค่ะเพื่อนจ๋าก็สำหรับวิ่งรูดก็ยังโอเคยังเข้าอยู่เนาะก็ไปต่อของ วันที่สามกันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดเพลงแล้วพี่ใจจะไม่ทันละ มีแต่ธุระเยอะเหลือเกินธุระค่ะเพื่อนๆจ๋า นะคะ โอเคนะคะเพื่อนแล้วก็วันนี้พี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่หก เจ็ด แปดเช่นเคยหกกับเจ็ดอันนี้พี่เอ่อเพื่อนๆมองข้างบนก็ได้นะถ้าใครจะวิ่งรูดอันนี้เพราะว่าพี่ใจจะวางไว้สำหรับ เลขพี่น้องแล้วก็จับคู่ได้ค่ะเพื่อนๆเอาจับคู่กันได้ในนี้นะคะ ใครที่จะเจาะก็เจาะได้นะคะเพื่อนจ๋าสำหรับหกเด่นหกพี่ใจก็จะวางให้หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกหกเออหกเจ็ด หกเก้าแล้วก็หกแปดนะคะ ก็เพื่อนๆก็ดูตามนี้ถ้าเพื่อนชอบก็จดไว้แค่ไว้ไม่ชอบก็ผ่านนะคะแล้วก็จับคู่จับคู่ในตารางนะคะตารางนี่คือตารางจับคู่นะพี่น้องเนาะส่วนเบิ้ลพี่จะวางให้สำหรับอันนี้นะคะฝั่งนี้ก็คือเด่นแยกเด่นวิ่งรูดถ้าใครจะจับคู่ก็ดูตัวเด่นแล้วก็ไปดูที่คู่ได้นะคะตัวเจาะ แต่พี่ใจจะเป็นคนที่เน้น รูดนะคะเพราะว่ายังไง มันเด่นเข้ามานี่เพื่อนๆก็น่าจะเห็นคลิป มันเด่นนี่คือเรารูดนี่มันได้อยู่แล้วนะคะมันไม่หลุดถึงจะได้น้อยนะคะแต่มันก็ไม่พลาดนะคะเพื่อนๆจ๋า เนาะพี่ใจก็จะวางเป็นเลขพี่น้องเหมือนเคยนะคะใครไม่เอาก็ไม่เป็นไรค่ะมองตัวเด่นข้างบนเนาะ นะคะเพื่อนๆมองตัวเด่นข้างบนเพราะว่า ตัวนี้ก็สำคัญนะคะเพื่อเขาจะมาเป็นคู่บางทีเราก็จับคู่กันได้เหมือนเมื่อวานสี่อะไรนะสี่เจ็ดหรือสี่แปดอะนะคะเพื่อนๆ เนาะพี่ใจก็จะวางไว้ให้เพื่อนๆก็มองแถวบนแล้วกันแต่สำหรับพี่ใจคือ อ่าจะจะจะวางไว้ให้แบบว่าจับคู่ นะคะจับคู่ก็ได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเก้าอันนี้ก็จะเป็น สี่ไปให้นะคะเพราะว่าบางทีเข้ามาด้วยกันบางทีเบอร์มาสามตัวด้วยก็ได้ นะคะเพื่อนๆจ๋า สูตรมีเข้ามีหลุดนะนะเพื่อนจ๋ามีเข้ามีหลุดนะคะบางวันก็เข้าดีดีบางวันก็หลุดก็เป็นธรรมดาเนาะเพราะมันเป็นเลขคำนวณนะคะเพื่อนเราก็ไม่รู้ว่าทางเขาจะออกตัวเลขตัวไหนเนาะก็ พิจารณาเอานะคะเพื่อนจ๋าขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะมีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกๆวันเลยค่ะสวัสดีค่ะ